สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับยุสเซอร์เช่นเคยครับวันนี้ พามาดู L5018SP ไถนาเหมือนเดิมครับ รับจ้าง ไปแล้วครับ ไถโดยเกียร์2นะครับเนี่ยไฮ2โอเคครับบรรยากาศยามเย็นครับ ที่บ้านนอกเรา ไถเข้าเหมือนเดิมครับ ใบเริ่มคมแล้วครับ เพิ่งออกมาปีที่แล้วครับ ปลายปีที่แล้ว ครับ ให้น้องขึ้นขับเหมือนเดิมครับ เนี่ยบรรยากาศ โอ้โหจะค่ำแล้วครับ จะเสร็จทันก่อนค่ำไหมครับเนี่ย เดิมๆครับ ไม่แต่งอะไรใส่แค่ท่อกับค้ำหลังคา L5018SP มาครับ ฝั่งนู้นครับ ยันมา49เหมือนเดิมครับ ฝั่งนี้คูโบต้า โอ้ยดินสาดเลยครับ มาจัวครับผม แรงมากครับ น้าบ่าวน้าบ่าว เยี่ยมนะครับ วัยรุ่น ขายโดยเกียร์2พ่วงโดยผาน CMP ผาน6ใบ24ครับ โอ้โหไถเข้าดีมากเลยครับผานตัวนี้แนะนำเลยครับ พ่วงกับ L5018 นี่ครับยันมา เรื่อยๆครับของตาเสริมครับ บรรยากาศบ้านนอกครับ ดีกว่าเมืองกรุงเยอะเลยครับ อยู่บ้านนอกดีกว่า L5018 SP ครับ ออกมาอัดฟางครับ แต่หมดหน้าอัดฟางแล้วครับ เลยมารับจ้างไถนาครับ พอถึงหน้าอัดฟางก็อัดอีกครับ อัดฟางได้ดีครับ รายได้อัดฟางได้ดีมากครับตอนนี้ ครับผม ครับดูบรรยากาศ ยามเย็นครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับการเก็บมุมครับ การเก็บโคนต้นไม้ครับไถยังไงครับมาดูกันครับ นี่ครับ ด้านซ้ายครับไถเปิดก่อนครับ ไถรอบต้นไม้เลยครับ เก็บ เพื่อให้สวยงามครับถ้าไม่เก็บนี่ขี้เหร่มากเลยครับ ลูกค้าจะติชมได้ครับต้องเก็บนะครับ ถึงขี้เกียจแค่ไหนก็ต้องเก็บครับ นี่ครับ ดูวันเก็บต้นไม้ครับ ไปแล้ว L5018 SP แนะนำครับตัวนี้ครับใช้ได้ดีมากครับคูโบต้า อยู่ดีกินดี แต่ถ้าผมแนะนำออกมาไถนาอย่างเดียวไม่ได้ค่างวดครับต้องมีเจ้าตัว อัดฟางด้วยครับ ถึงจะได้ เงินพอใช้ครับ ถ้ามีเครื่องอัดฟางด้วยแต่ถ้าออกมารับจ้างเฉยๆเนี่ยผมว่า ไม่ work ครับผม ไม่ work ครับ คล่องตัวมากครับ ไถลึกด้วย แนะนำเลยครับ ใครที่คิดจะออกรถแทรกเตอร์ครับ ตอนนี้ครับ โปรดเอาไปพิจารณาได้ครับ 50 แรงม้า SP คล่องตัวครับ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถ แต่ตัวนี้จะเหยียบคลัตช์ก่อนครับ แต่ถ้าตัว M62 ครับ คูโบต้าเหมือนกัน M62 ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยครับ ไปหน้าถอยหลังครับ ออโต้เลย ง่ายครับตัวนั้น ตัวนี้ยังเหยียบคลัตช์อยู่ครับ อ๋อ ไปไหนแล้ว <laughs> ถอยมาเก็บครับ นี่ครับ เก็บเพื่อความสวยงามครับ ไถรอบต้นไม้ต้นโพนก่อนครับ เพื่อความสวยงาม ถ้าไม่เก็บนี่โห ปีหน้าไม่ได้งานแน่เลยครับ นี่ครับ สอนมากับมือครับ โชเฟอร์ นี่ครับ ต้องเก็บมุม ไถรอบต้นไม้นะครับ แล้วทีนี้เราจะไถแบบปกติก็จะออกมาสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ไถเสร็จเลยครับ ว่าจะสวยขนาดไหน โอเคครับ ไปดูเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ดูความสวยงามของมันครับ นี่ครับ เก็บรอบๆ นี่ครับ เรียบร้อย ปีหน้าได้งานอีก แน่นอน ชัวร์ป้าบ มืดแล้วครับ อาจจะมืดๆหน่อย ค่ำแล้ว ดินดำดีมาก โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ เอาละครับ สวัสดีครับ